รับอะไรดีครับคุณลูกค้า
ขอเอาข้าวปลาแกะพิเศษกล่องหนึ่งครับ
ได้ครับ ข้าวปลาแกะพิเศษเรียบร้อยแล้วครับ
เท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาทครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ ไว้ข้างหน้ามาอุดหนุนใหม่นะครับ ข้าวปลาแกะครับข้าวปลาแกะร้อนๆอร่อยอร่อยครับรับประกันไม่มีก้างครับข้าวปลาแกะครับ
เดี๋ยวว่ะ นั่นแกจะทิ้งเหรอ
อืมใช่
อืมงั้น ฉันขอนะ
อ่ะเอาไปสิ
โอ้ยแกจะทิ้งทำไมอ่ะเสียดายออก โอ้ยน่ากินน่ะ หืม
ขนาดนั้นเลยเหรอแก
ก็มันน่ากินจริงๆนี่ หืม อร่อยอ่ะอร่อยขนาดนี้แกจะทิ้งทำไมเนี่ย
ก็ฉันเบื่อ
เบื่ออะไรนี่มันร้านเดี่ยวแฟนแกนะ
ก็เบื่อทุกอย่างที่เป็นของมันนั่นแหละ คนอะไรขออะไรก็ไม่เคยได้เลยสักอย่าง น่ารำคาญชะมัด
เอาหน่าแก อาชีพพ่อค้าก็แบบนี้แหละกำไรแต่ละวันมันไม่แน่ไม่นอนหรอก
ก็ไม่แน่ไม่นอนแบบนี้ไงฉันถึงเบื่อ
นี่แกถ้าขยันแล้วก็ประหยัดฉันว่านะยังไงก็ไม่มีวันอดตายหรอกเชื่อฉันสิ
ฉันคงไม่รอให้ถึงวันนั้นหรอก
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะเพื่อนวาคนสวย
ขอบใจนะจ๊ะเพื่อนรัก โห สวยมากเลยอะ
ใส่เลยใส่เลย
โอเค เป็นไง สวยไหม
หุยเข้ากับแกมากๆเลยอ่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะวา
นี่น่ะเหรอเค้กที่แกเอามาให้ฉัน แกเก็บเอาไว้กินเองเถอะไอ้เดี่ยวไอ้กระจอก
ว้านี่แกทำอะไรของแก ทำไมต้องพูดดูถูกแฟนตัวเองขนาดนี้ด้วย
ก็มันคือเรื่องจริง แกลองดูนี่สิ นี่แกดูนี่สิขนาดของขวัญยังไม่มีปัญญาซื้อให้ดีกว่านี้เลย
วาทำไมพูดกับเดี่ยวแบบนี้ล่ะ
ทำไมจะพูดไม่ได้ แกจำไว้นะ คนอย่างฉันไม่มีวันอยู่กับไอ้คนขายข้าวปลาแกะกระจอกกระจอกของแกหรอก เราเลิกกัน
วา เรื่องแค่นี้ถึงกับต้องเลิกกันเลยเหรอ
มันไม่ใช่เรื่องแค่นี้หรอก มันหมายถึงอนาคตของฉันด้วย ถ้าขืนฉันยังอยู่กับแก ฉันคงไม่มีอนาคตที่ดีแน่นอน
วาวาเดี๋ยวก่อนวา
ออกไป
วา
อะไรนะ นี่แกจะให้ฉันเป็นคนลาออกเองเหรอ
ฉันขอร้องนะแก ฉันยังไม่อยากตกงานตอนนี้ แกช่วยฉันหน่อยนะ
พูดแบบนี้ได้ยังไง มันก็ต้องให้บริษัทเขาเป็นฝ่ายเลือกพนักงานเองสิ ไม่ใช่ว่าแกจะมาตัดสินใจให้ฉันลาออกเองแบบนี้
แต่ ที่บริษัทสาขาที่เราทำอยู่ มันก็มีแค่เราสองคนเองนะ ถ้าไม่เป็นแก มันก็ต้องเป็นฉัน ยังไงก็ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งออกอยู่ดี ช่วยฉันหน่อยนะ
แล้ว ถ้าฉันลาออกตอนนี้ฉันจะเอาอะไรกินล่ะกว่าเงินชดเชยจะได้ก็ต้องรออีกหกเดือนเลยนะ
ไม่รู้แหละ ถ้าแกไม่ยอมออกดีๆ ฉันจะให้คนที่สำนักงานใหญ่ที่ฉันรู้จัก เป็นคนเอาแกออกเอง
ข้าวปลาแกะครับข้าวปลาแกะกำลังร้อนๆเลยครับ
เดียว
อ้าวดีม
ฉัน ขอข้าวปลาแกะสักหนึ่งกล่องได้ไหม
อ๋อได้สิ เกิดอะไรขึ้นเหรอบีม
ฉัน โดนบังคับให้ลาออกน่ะ แล้วตอนนี้ เงินฉันก็ไม่เหลือแล้วด้วย กว่าจะได้เงินชดเชย ก็ต้องรออีกตั้งหกเดือนแน่
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องแค่นี้เองเดี๋ยวระหว่างที่รอเงินชดเชยมาช่วยเราขายข้าวปลาแกะก่อนก็ได้จะได้หารายได้พิเศษไปด้วย
จริงเหรอเดียว ขอบคุณมากนะ
อืมจริงสิ
เดียว
ว้า
ว่าขอกินข้าวปลาแกะสักจานหนึ่งได้ไหม ขอบใจนะเดียว
ค่อยๆกินก็ได้วะ
นี่ร้านเดียวเหรอ
ใช่
ร้านสวยจังเลยเนาะ เดี๋ยวเอาเงินที่ไหนมาขยายร้านเหรอ
อ๋อ คือ
เดียว มีอะไรให้บีมช่วยไหม
บีม
วา
นี่ เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ตั้งแต่ฉันลาออกมา ฉันก็มาช่วยเดี่ยวขายข้าวหน้าปลาแกะ ตั้งแต่ฉันได้เงินชดเชยมา ฉันก็มาหุ้นเปิดร้านนี้กับเดี่ยวนั่นแหละ แล้วเธอละว่า สบายดีไหม
ตอนนี้ฉันตกงานอยู่ เงินชดเชยก็ไม่ได้สักบาท
อ้าว ทำไมล่ะวะ
ฉันแอบเอาเงินลูกค้าไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม คิดว่าจะหาเงินมาใช้ทัน แต่ดันโดนจับได้ซะก่อน ฉันก็เลยโดนไล่ออกนะสิ
ไม่เป็นไรนะวา ชีวิตมันต้องเดินหน้าต่อไป
ขอบคุณนะเดียว นี่อย่าบอกนะว่า
ใช่ วันที่สิบห้าเดือนนี้ ถ้าว่าง อย่าลืมมานะวา
นี่ฉันตกงานแล้วยังมาเจอแฟนเก่ากำลังจะแต่งงานกับเพื่อนเนี่ยนะ โอ้ยทำไมชีวิตของฉันมันเศร้าอย่างนี้
ผมได้เป็นพนักงานดีเด่นจริงๆเหรอครับ
ใช่ ฉันดีใจด้วยนะคะคุณปีเตอร์ ในที่สุดคุณก็ได้เป็นพนักงานดีเด่นของสาขาแล้ว และคุณต้องไป present งานกับสาขาใหญ่นะคะ
ขอบคุณมากนะครับหัวหน้า
แล้วก็อย่าลืมเตรียมข้อมูลที่จะไป present ที่สาขาใหญ่ด้วยล่ะ
ขอบคุณครับหัวหน้า ฮัลโหล
คุณปีเตอร์ครับ แม่คุณปีเตอร์มาหาครับ
บอกไปเลยว่าฉันยุ่งอยู่ให้กลับไปเลยห้ามไม่เข้ามานะ คุยงานกันต่อดีกว่าครับหัวหน้า
เชิญค่ะ
ครับ
เธอมีไอเดียอะไรใหม่ๆบ้างไหมที่จะไปเสนอกับสาขาใหญ่
ในใจผมคิดว่า ขออนุญาตนะครับ มีอะไรอีก
แม่คุณปีเตอร์บอกว่าจะรอครับ แม่คุณปีเตอร์บอกว่าจะรอคุณปีเตอร์จนกว่าจะเสร็จงานครับ เอายังไงดีครับคุณปีเตอร์
บอกให้แม่ฉันไปรอที่หน้าบริษัทเดี๋ยวฉันลงไป
เออเดี๋ยวคุณป้าไปรอที่หน้าบริษัทก่อนนะครับ ตอนนี้คุณปีเตอร์ยุ่งอยู่ เดี๋ยวเขาจะออกไปหานะครับ
อย่างนั้นเหรอ
ถ้ามีธุระก็ไปทำก่อนได้นะ เดี๋ยวตอนบ่ายค่อยกลับมาประชุมกันใหม่
ขอบคุณครับหัวหน้าแล้วผมจะรีบกลับมาให้ทันประชุมนะครับ แม่ ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้มา
ปีเตอร์แม่ซื้อเค้กวันเกิดมาให้วันนี้วันเกิดของหนูไง
ผมยุ่งอยู่ แม่กลับบ้านไปก่อนไปเดี๋ยวผมต้องไปทำงานต่อ
เดี๋ยวสิลูกอยู่กินเค้กกับแม่ก่อนนี่เป็นเค้กที่หนูชอบเลยนะ
ก็บอกแล้วไงว่ายุ่งอยู่ยุ่งอยู่แม่ไม่เข้าใจหรือไง
ปีเตอร์เดี๋ยวก่อนลูกเอาเค้กไปกินกับเพื่อนๆนะลูกเอาไปเถอะนะแม่อุตส่าห์ซื้อมาให้แล้วเอาไปลูกเอาไปเอาไปเถอะลูกเอาไปกินเอาไปกิน
บอกแล้วไงว่าไม่เอา นี่ โอ้ยนี่นี่จะอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้วุ่นวายจริงๆน่ารำคาญ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
หัวหน้ารู้ได้ยังไงครับว่าวันนี้เป็นวันเกิดผม แล้วนี่ซื้อเค้กมาให้ผมเหรอครับ
อืม เปิดดูสิ พอดีมันตกพื้น เลยเละนิดหน่อยค่ะ คุณโอเคไหม
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ถึงมันจะเละ แต่มันก็เป็นเค้กที่สวยที่สุดในโลกเลย
หรอคะ
ครับ
แต่เค้กที่คุณบอกว่าสวยที่สุดในโลก ยังสวยไม่เท่าใจของผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ
ใครเหรอครับ
สุขสันต์วันเกิดนะลูก
แต่หนูช่วยค่ะป้า ค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะหนู
แล้วนี่เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
พอดีวันนี้วันเกิดลูกชายป้า แต่เขาไม่ว่าง ป้าก็ซุ่มซ่ามทำเค้กตกเองจ้ะ
ลูกชายป้านี่ ใช่ปีเตอร์หรือเปล่าคะ
ใช่จ้ะใช่
หนูพาป้าไปเซอร์ไพรส์ลูกชายให้ได้นะคะ คุณควรที่จะดีใจมากกว่าอายนะคะคุณปีเตอร์ ที่คุณมีแม่ที่น่ารัก คอยใส่ใจ แคร์ความรู้สึกคุณขนาดนี้ ตอนฉันถือเค้กมาให้คุณ คุณยิ้มมีความสุข แต่ตอนที่แม่คุณยื่นเค้กให้ คุณกลับปฏิเสธ คิดดีๆนะคะ ว่ามันเป็นสิ่งที่สมควรทำกับแม่ตัวเองไหม
แม่ ผมขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรลูก แม่เห็นหนูทำแต่งาน ไม่มีเวลาให้แม่เลย หนูเหนื่อยมากไหม วันเกิดปีนี้ หนูกินเค้กกับแม่นะลูก ลุกขึ้นลูกลุกขึ้น ลุกลุก
ผมขอโทษ ที่ไม่มีเวลาให้แม่เลยนะครับ แม่อุตส่าห์เอาเค้กมาให้ แต่ผมกลับไล่แม่ไป ผมขอโทษจริงๆนะครับ
แม่รักหนูมากๆนะลูกปีเตอร์
ผมก็รักแม่มากเหมือนกันครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้ง